สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ วันนี้ก็เช้าวันพุธที่ 17 มกราคม 2567 นะคะ คุณครูแมวเหมียวก็เดินทางไปทำงานแต่เช้าคือเก่าเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่อวยพรเนาะค่ะ ในวันหยังก็วันครูเนาะค่ะ มื้อวานนี้วันครู ทุกคนก็มาให้กำลังใจคุณครู ให้คุณครูมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คุณครูก็รับพรทุกคนทุกท่านเลยเบิดสุคนเด้อค่ะเด้อ โอกาสดีๆ ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ คุณครูก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ นะคะ ที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ ที่คุณครูมาเป็นยูทูบเบอร์ มีคำอวยพรผ่านโลกออนไลน์จากพ่อแม่เอฟซี บ่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศ พร้อมกับมาลัยนะคะ <laughs> มาลัยน้ำใจจากพ่อแม่อีกหลายๆ คนเด้อ มาให้กำลังใจคุณครู เลี้ยงข้าว เลี้ยงกาแฟ ว่าซั่นเนาะ โอ้ยนะคะ ให้ของขวัญมาบ่ได้ก็ให้เป็นปัจจัยว่าซั่น <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ทุกคนทุกท่านที่ให้ทั้งคำอวยพร ให้ทั้งของขวัญในวันครู ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ว่ามีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นในตัวเองนะคะ <coughs> บรรยากาศก็ดี แสงจากดวงอาทิตย์ก็ส่องมาด้านหลังเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้เราเห็นแสงสี เหมือนครูออกแสงอยู่สิไหมคะ ใส่ชุดผ้าครามนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือของดีเมืองสกลนคร บางคนถามว่า โอ้ คุณครูก็ใส่ผ้าไทยทุกมื้อแท้ ทุกมื้อนี้ก็คือทางจังหวัดเพิ่นก็ออกระเบียบขึ้นมาเนาะค่ะ ขอความร่วมมือในการแต่งกายด้วยผ้าไทย มันก็เข้าทางคุณครูเลยแล้วเนาะค่ะ ใส่ชุดผ้าไทยเนาะ แนวมักแนวชอบ หัดเฮ็ดเข็นปั่นทอสืบหูกนะคะ โอ้ ตั้งแต่น้อยมาพุ้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักมาจนฮอดมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้นะคะ ก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณีดีๆ ที่ถ่ายทอดมาในประเทศไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ รวมทั้งภาคอีสานนะคะ ที่ขึ้นชื่อ และก็ขึ้นชื่อที่สุดนะคะ ผ้าย้อมครามสกลนครเนาะ เอา บัดศิลปินของเมืองสกลนครที่ครูแมวเหมียวชื่นชอบ ให้กำลังใจเพิ่น เอา ซุมื้อซุมื้อกะน้องมานะก็บ่ได้ลดละแม้แต่มื้อเดียวเด้อ ให้กำลังใจ มีข้อความส่งมาบอกว่า ถ้ามีเวลาพอที่เพิ่นกลับบ้าน จะมาแวะหาคุณครู คุณครูก็ดีใจเด้อค่ะ แค่คิดว่าสิมาหาซื่อๆ นี่ก็ดีใจแล้วล่ะเนาะค่ะ <laughs> แค่คิดว่าสิมาหานะคะ บ่ได้คาดหวังว่าจะต้องมาหาจริงๆ นะคะ ขอแค่คิดนะ คิดฮอด คิดพ้อคุณครูเนาะค่ะ ก็ดีใจนะคะ ก็ดีใจ ก็มีเวลานะคะ ถ้าเกิดมีเวลา มีโอกาสก็มาหาคุณครูได้นะคะ คุณครูก็รออยู่ทุกมื้อล่ะนะคะ ก็บ่ได้คาดหวังว่าน้องสิมาหาโดยตรงดอกนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเนาะของการเป็นศิลปิน เพิ่นก็มีเวลาน้อยกว่าจะได้หยุดได้พัก ก็ บ่เป็นหยังเด้อค่ะ ให้สบายใจได้ ขอแค่เอ่ยกล่าว ขอแค่ส่งข้อความทักทายมาสุมื้อสุมื้อ หรือหลายๆ มื้อจั่งทักมาก็ยังบ่เป็นหยัง <laughs> ก็ดีใจแล้วล่ะ แค่นี้ก็ถือว่าดีใจนะคะ เพราะว่าคนเฮาเป็นศิลปินก็ต้อง ก็เอาใจพ่อๆ แม่ๆ FC ให้เพิ่นฮักแพง เพราะว่าให้เพิ่นเป็นคนสำคัญของเฮาเนาะค่ะ อย่างหลายๆ คนนี่เพิ่นอยู่ได้ในยุคปัจจุบันนี่ก็เพราะว่าความเข้าใจ ความเอาใจใส่นะคะ แค่เพิ่นเอ่ยกล่าวมาเล็กๆ น้อยๆ นี่ เฮาก็ถือว่าเฮาก็พอใจแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างๆ ไปนำเด้อ มีไฟแวบๆ ครูก็ออกแสงแวบๆ <laughs> เป็นคนมักธรรมชาติเด้อค่ะ จึงได้ไปเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ขับรถไปนำก็ตั้งกล้องไว้นำนะคะ ก็พูดคุยไปนำกัน เพราะว่าบางทีวันเวลามันก็เร่งรัดเนาะ จักสิเฮ็ดหยังแหน่ ข้างๆ นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดนานะคะ เฮ็ดนาปังเนาะค่ะ เฮ็ดนาปังเขียว จักสิเห็นทันบ่ทันเนาะ นี่เด้นะคะ เห็นบ่คะ ผ่านรถไป กำลังขึ้นเลย ครูก็ชมบรรยากาศทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็นกก็หลายหลายเด้ นกเขาเจ้า นกมาเกาะของเขาเจ้าก็ได้นะคะ มื้อนี้ แล้วคุณครูก็ดีใจนะคะ พ่อแม่ทางครอบครัวเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจ FC ในการไลฟ์สดก็ถือว่าดีมากๆ เลยเนาะ พ่อแม่ก็หัวใจพองโต มีโอกาสได้เจอกัน มีโอกาสได้เฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน มันก็สิเว้ากันบ่ยาก เว้ากันง่ายๆ เนาะ เพราะว่าได้ใจพ่อแม่ FC แล้วทุกอย่างทุกอย่างก็ง่าย ง่ายไปเบิดเนาะค่ะ <laughs> เอานะคะ มื้อนี้ก็ให้กำลังใจศิลปินทุกคนทุกท่านนะคะ ให้ผ่านหยังก็ผ่านทุกมื้อทุกมื้อไปอย่างมีความสุขเนาะค่ะ เพราะว่าหยังล่ะ เพราะว่าคนเฮาจะทำงานได้ดีก็คือเจ้าของมีความสุขนะคะ มีความสุข มีมิตรภาพที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง เฮาก็จะเฮ็ดงานทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดีนะคะ มีความสุข เมื่อมีความสุขปุ๊บ มันก็จะแบ่งปันไปกับผู้อื่นได้ บางคนถามว่าคุณครูแม่เหมียวคือมีแต่เรื่องดีๆ แท้ ก็เพราะว่าคุณครู วิถีชีวิตของคุณครูแต่ละมื้อคุณครูมีความสุขเนาะ งานก็ถือว่ามาได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ก็ถือว่าโชคดี มีความสุขในการทำงาน ครอบครัวก็มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เลยมีเวลาได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงคนอื่น เพราะฉะนั้นพ่อๆ แม่ๆ หลายๆ คนที่เพิ่นให้ความฮักต่อศิลปิน นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเพิ่น ความสุขของเพิ่นน่ะมันเต็มเปี่ยมแล้ว จนเหลือแบ่งปันไปให้คนอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นศิลปินก็จงรับไว้เด้อค่ะ ความถูกอกถูกใจบ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮาจะรู้สึกดี <coughs> กับคนใดคนหนึ่งที่บ่แม่นเลือดเนื้อเชื้อไขเนี่ย มันบ่ได้เกิดขึ้นง่ายนัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีตรงจุดนี้ขึ้นมาแล้ว ศิลปินก็ต้องรับไว้อย่างเต็มใจ อย่างล้นหัวใจ อันใดที่เฮ็ดให้เพิ่นฮักเพิ่นแพงได้ตลอดกาลน่ะ ก็จงเฮ็ดไปเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจ เอ้า เดินทางปลอดภัย มีความสุขนำกัน เอ่ยกล่าวความดีๆ สู่กันสุมื้อสุมื้อนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เอา เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ